คุณครูคะ ตรงนี้ตียังไงเหรอคะ
อ่าแล้วสามอันที่ครูสอนไปตีได้ยัง
ตีได้แล้วค่ะ
คล่องแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เหลืออันนี้
ค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวตีให้ดู แบบฝึกหัดที่สี่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะดูนะสังเกตแบบฝึกหัดที่สี่เนี่ยมือข้างขวามันยังตี hi-hat สี่จังหวะตามจังหวะนับคือหนึ่งสองสามสี่ก็คือสี่ครั้งเหมือนเดิม แล้วเท้าขวาจะเหยียบในจังหวะนับหนึ่งพร้อมกับ hi-hat กับจังหวะนับสี่ มือซ้ายจะตีในจังหวะนับสองกับสามคือ แล้วเวลาฝึกควรฝึกกับ metronome เพื่อให้จังหวะของเรามันมั่นคงแล้วก็ นิ่ง
One, two,
อ่ามาฝึก
three, four, one, two,
ตีมือขวานำมาก่อนก็ได้
three, four, one,
แล้วค่อยเพิ่มเข้ามาทีละส่วน
two, three, four, one, two, three, four, one, two, three, four, one, two, three, four, one,
เข้าใจไหม
two,
โอเคแล้วลองไปฝึกดู
three, four, one.